สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้จะมีหนังสือมาใหม่อีกเล่มหนึ่งเนาะคือเพิ่งออกมาสดๆเลยนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะปุ๊กเรียกมันว่าเล่มเขียวละกันเออแล้วก็จะมีชื่อเล่นให้กับทุกๆเล่มเล่มครั้งที่แล้วเราคุยกันไปแล้วเล่มฟ้า เล่มชมพู เล่มเหลือง แล้วก็นี่เป็นเล่มสีเขียวแล้วกันเนาะ ง่ายๆนะคะเอ่อเล่มนี้ค่ะมันจะ มันจะเป็นแนวเดียวกันคล้ายๆกันกับเล่มสีเหลือง คือมันจะเป็นรวมห้าวิชา อันนี้จะมีเลขวิทย์ไทยอังกฤษสังคมเหมือนกันนะคะ เป็นห้าวิชาเลย ครบถ้วนเลขวิทย์ไทยอังกฤษสังคม เนาะตรงนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยเอ่อแต่ว่าเล่มนี้ที่ต่างจากเล่มเหลืองคือ สมมุติว่าพูดเฉพาะรวมๆของทุกๆทุกๆ part ทุกๆวิชาก่อนนะคะ เล่มเหลืองจะมีเนื้อหาให้เนาะอย่างที่เห็นก็จะมีอย่างถ้าสมมติเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี เอ่อ section ที่ภาษาอังกฤษ หรือว่าวิชาอื่นเขาก็จะมีเนื้อหาภาษาอังกฤษปุ๊บก็จะมีเนื้อหาให้นะคะ นี่ มีสรุปเนื้อหาแล้วก็มีข้อสอบ แต่ว่าตัวที่เป็นเล่มเล่มเขียวเนี่ยค่ะ จะเน้นเป็นข้อสอบล้วนๆเอ่อห้าวิชาเลยนะคะ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูสารบัญว่ามีไงบ้าง เนี่ยค่ะ จะเป็นแนวข้อสอบ ถ้าสมมติว่าเป็น part ภาษาอังกฤษก็จะมีข้อสอบทั้งหมดเลยสี่ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ วิชาอื่นก็เหมือนกันนะคะ ก็จะไม่ได้มีไม่ได้มีเนื้อหาให้ เพราะฉะนั้นถ้าพูดพูดถึงภาษาอังกฤษ เนื้อหาก็จะไปเอาจากเล่มฟ้าก็ได้ ถ้าละเอียดมากๆ เล่มฟ้านะคะ มีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ด้วย หรือว่าเล่มชมพูก็จะมี section ที่เป็นเออคล้ายๆกับเป็นโน้ตเป็น one page note มาให้ ก็จะเป็นสรุปสรุปมาให้ เล่มเหลืองก็มีสรุปมาให้เหมือนกันนะคะ ถ้าพูดถึงเนื้อหาก็เอาเล่มฟ้าเล่มชมพู ถ้าเอาโจทย์ก็ดูฟ้าชมพูเหลืองเขียวมีหมดเลยค่ะทุกเล่ม <laughs> แล้วก็โจทย์ก็จะไม่ซ้ำกันทั้งฟ้าชมพูเหลืองเขียวสี่เล่มก็จะไม่ซ้ำกัน เดี๋ยวเรามาดู section ที่เป็นภาษาอังกฤษดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะสไตล์ข้อสอบปุ๊กจะเน้นข้อสอบเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นแนวสอบเข้านะคะ ก็จะเป็นเอ่อสอบเข้าม หนึ่ง ห้องโรงเรียนพิเศษ ห้องเอ่อห้องพิเศษนะคะ อย่างเช่นเรามาดูอันแรกก่อน สมมติจะมีอะไรบ้าง อืมอ่ะสมมติว่าถ้าเป็นแบบสไตล์ที่ทุกอันก็จะมีอะค่ะ มี conver ให้ มี conver grammar reading แล้วก็ section ที่เป็น vocab ทุกอันปุ๊กเน้นเก็บสไตล์ข้อสอบหมด คือมีทั้ง part conver เอ่อมี part ที่เป็น grammar นะคะ แล้วก็ part ที่เป็นคำศัพท์ มี error ด้วยเด็กๆชอบมาก นี่ทำกันอย่างจุใจ ทำกันให้เป๊ะเวอร์กันไปเลยทีเดียว แล้วก็ reading reading จะมีหลายแบบ reading ที่เป็นเอ่อคล้ายๆกับเป็นโน้ต มาให้เล็กๆ แล้วอ่านเป็นคล้ายๆ speed reading แบบนี้ก็มีนะคะอืมก็คืออ่านแบบ นอกจากอ่านจับใจความแล้วยังต้องตีความให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าถามว่าในในในโน้ตนี้เขียนตีความว่ายังไงใครต้องทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลอกล่อกันไปตามระเบียบนะคะ แล้วก็ นี่ นี่ก็เป็นสไตล์เป็น error นะคะปุ๊กมี error ให้ทุกชุด ทุกข้อสอบปุ๊กมีทุกครบทุก section ไม่ว่าจะเป็น conver reading grammar เอ่อแล้วก็เอ่อ vocab มีให้หมดนะคะทุกอัน ข้อสอบก็มีหรือว่าจะเป็นสไตล์การการอ่านหลาย ๆ แบบ นอกจาก passage บางทีเขาไม่ได้ออกเป็น passage อย่างเดียวแล้วเนาะก็จะมีเป็นรูปมาให้แบบนี้การอ่านฉลากต่าง ๆ นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นการ เฉลยก็เช่นเดิมนะคะปุ๊กก็เน้นเฉลยละเอียด เช่นเดิมมีการอธิบายเพิ่มเติมนี่มีการอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ เพื่อให้เด็กได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีโน้ตเล็กๆ สั้นๆสำหรับคนที่อาจจะหลงหลงลืมลืมอะไรบางอย่างพวกเทคนิค ก็จะมีโน้ตมาให้เล็กๆนะคะ บอกว่าอย่าลืมตรงไหนน่าจำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ list คำศัพท์ให้ แล้วก็แปล passage ทุกครั้งแปล passage ให้ทุกอันหมดเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็มี list คำศัพท์คำศัพท์ที่มักออกสอบอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ดูได้ว่าคำศัพท์ไหนที่เรายังไม่รู้แบบนี้ อืมก็ลองดูได้นะคะ อืมก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์สไตล์แนวสอบเข้ามหนึ่งห้องเรียนพิเศษ เออจริงๆเด็กๆห้องปกติก็ก็ควรทำนะคะ ก็ทำได้เหมือนกัน มันก็ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นในการทำข้อสอบนะคะ แล้วก็ทำให้เรามี โอกาสในการสอบติด มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ ถ้าเล่มนี้เพราะว่าเล่มนี้น่าจะมีขายตามร้านหนังสือแล้วค่ะ เออคือมันเพิ่งออกนะคะ แต่ปุ๊กมั่นใจว่าถ้า ประมาณสักใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ มีมีตามร้านทั่วๆไปเขาก็พยายามจะกระจายสินค้าให้ทั่วนะคะ ก็ลองดูแล้วกันตามร้านเหมือนเดิมค่ะ ทุกร้านหนังสือมีหมดนะคะ ศูนย์หนังสือจุฬา ซี เอ็ด ที่ไหนก็ได้มีหมด ถ้าสมมติว่าผู้ปกครองคนไหนไม่แน่ใจว่าจะมีไหมหรือหาซื้อได้ไหมหรือเขากระจายสินค้าทั่วทุกที่ทุกประเทศทั่วประเทศหรือยังก็ลองถามปุ๊กมาก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะมีสต็อกอยู่บ้างทางสำนักพิมพ์ก็ส่งมาให้บ้างหน้าตาประมาณนี้นะคะ ด้านหลังอันนี้ด้านหลัง นะคะอันนี้ด้านหน้าประมาณนี้ เอ่อสันปกหาง่ายค่ะ สีสะท้อน <laughs> สีแสบแสบตาขนาดนี้เลยนะคะอืมหน้าตาแบบนี้นะคะ อันใหม่ก็รวมทุกวิชาก็ฝึกทำได้ทุกอย่าง นะคะ ในนี้ถ้าสมมติว่ามีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้หนังสือว่าแบบ แนวนี้เหมาะไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองสอบถามกันมาก็ได้นะคะ แต่ว่าปุ๊กมั่นใจว่าเออถ้าเด็กๆอยากได้ทำโจทย์มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองหามาฝึกทำได้ทุกอย่างก็มีเฉลยละเอียดในนี้หมดแล้วนะคะ ลองดูนะคะ ก็เป็นตัวเพิ่มเติมจากเล่มเหลืองเนาะอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปนะคะ เล่มเหลืองก็จะมีโจทย์ด้วยมีเนื้อหาด้วย แต่นี้เราจะเน้นเป็นข้อสอบล้วนๆและที่สำคัญคือ part ที่เป็น section ภาษาอังกฤษของปุ๊กเองเนาะไม่ซ้ำกันเลยนะคะทั้งสีเล่มฟ้าชมพูเหลืองเขียวนะคะ ประมาณนี้โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ